สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot By Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูในคอนเทนต์นี้ เขาส่องคุณไหม คนที่คุณรัก คนที่คุณชอบ คนที่คุณมีใจ เขาส่องคุณอยู่ไหมคะ ส่องแล้วคิดอะไร แล้วส่องทำไม มาเรามาดูกัน มาก็เป็นธาตุนะคะ อาจารย์ทำเป็นธาตุนะ มาที่ธาตุแรก ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ถ้าคุณมีใจอยู่ในประเด็นของการมีใจให้กับใครสักคน แล้วอยากรู้ไง คนที่เราชอบเนี่ยเขาสนใจเราไหมล่ะเขามาส่องเราอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ มาลมเมถุนตุลกุมเขาส่องคุณไหม เขาส่องคุณไหม เขาส่องคุณไหมส่องสิจ้าลมจ้าโอ้โห ส่องสิส่องทำไมไม่ส่อง คือคนเนี้ยคนที่คุณดีลด้วยเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างจะใจแข็งปากแข็งปากแข็งแต่ใจอ่อนนึกออกปะคนแข็งนอกอ่อนในคนที่ดูเหมือนไม่ไม้ไม่สนไม่แคร์ไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกของคนคือคนคนนี้ทำแบบ คือจิตใจเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ ทำอะไรอะปากอย่างพูดอย่างพูดอย่างทำอย่างหรือ แสดงไปอย่างหนึ่งแต่ใจจริงๆไม่ได้เป็นแบบที่เขาเป็น ทำเป็นปากแข็งทำเป็นไม่สนใจทำเป็นเหมือนไม่แคร์แต่มีส่องอยู่ เขาอาจจะอยากรู้เขาอาจจะอยากรู้ เขาอาจจะอยากรู้เรื่องราวของคุณเขาส่องทำไม เขาส่องทำไม ส่องทำไมเนี่ย เขาส่องทำไม เขาส่องคุณทำไมคะ ก็อยากรู้แหละ ว่าคุณสบายดีไหมเรื่องราวของคุณเป็นไป เป็นมาเป็นมาเป็นไปเช่นไรนะตอนนี้ มีใครใหม่แล้วหรือยัง ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง ร่ำรวยไปถึงไหน <laughs> ส่องเหมือนอยาก คือเขามองคุณค่อนข้างจะอยากรู้เรื่องราวของคุณมากกว่าในเรื่องของ ความรักนะ เหมือนจะอยากรู้อ่ะหรือเหมือนจะอยากรู้ว่าคุณเองเนี่ยดูเป็นคนที่มีความฝัน คุณเป็นคนมีความฝัน ตามความฝันคุณได้แล้วหรือยัง ร่ำรวยเงินทองไปถึงไหนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไปถึงไหนแล้ว ชีวิตเป็นอย่างไร ส่องเพราะอยากรู้ ว่าคุณสามารถเดินตามฝันของคุณได้หรือยัง ส่องแล้วคิดยังไง เขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับคุณ ส่องแล้วเขาคิดยังไง เขาค่อนข้างชื่นชมคุณอยู่นะ เขาค่อนข้างชื่นชมในตัวคุณอยู่ มองถึงการชื่นชมในการทำงานค่ะ มองถึงการชื่นชมในการทำงาน มองถึงเขาอยากรู้เรื่องราวในชีวิตคุณอะ อาจจะเป็นการอยากรู้เรื่องราวในชีวิต เขามองคุณเป็นคนยังไงเนี่ย โอ้ มองดูเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ มีเสน่ห์ สวยเลือกได้ เป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ค่ะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนหลากหลายอารมณ์ แล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณพยายามทำตามความฝันของคุณ เขาชื่นชมอยู่นะ เหมือนว่าคุณน่ะต้องการความมั่นคง ต้องการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วเป็นคนเก่ง ชอบควบคุม มั่นอกมั่นใจในตัวเอง เป็นคนเก่งมากๆ แล้วมีเสน่ห์ด้วย มันเป็นเสน่ห์ที่แบบ เหมือนเขามองคุณว่าคุณไม่ค่อยง้อใครนะ เหมือนคุณก็หากินของคุณได้ หน้าที่การงานคุณก็ดี สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ อารมณ์เนี้ย อารมณ์ประมาณอย่างเนี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็อยากรู้อ่ะ อารมณ์ประมาณเหมือนอยากรู้อยากเห็นน่ะ แล้วตอนนี้เขามองคุณแบบว่าโฟกัสงาน โฟกัสเงิน เป็นเสน่ห์ของคุณทีเดียว คุณมีเสน่ห์ของคุณ ทีเดียวนะ เป็นคน คือเขามองคุณในเรื่องของการงานล้วนๆเลยนะ เขาคิดว่าคุณมีใครไปแล้วหรือยังคะ เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นไปแล้วหรือยัง มีใครใหม่ๆเข้ามาจีบไหม เขาคิดว่าคุณมีใครไหม เขาคิดว่าคุณมีใครไหม ในความคิดของเขานะ เขามองว่าคุณไม่มีใครหรอก เขามองว่าคุณค่อนข้างช่างเลือก ใช่ ไม่เลือกใคร เขามองว่าคุณทำงาน หาเงิน ตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิต และเป็นคนเลือกเยอะ แต่เขารู้นะว่าตัวคุณเองน่ะมีคนเข้าหาเยอะเลย เขารู้ว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณไม่เลือกอ่ะ เขาไม่คิดว่าคุณจะมีใครนะ ใช่ เขาไม่คิดว่าคุณจะมีใครด้วยล่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนใจบุญ เขามองว่าคุณชอบทำบุญ ชอบเดินทาง โฟกัสเรื่องงาน รักครอบครัว เขาบอกเขามองแบบนั้น เขามองคุณแบบนั้น แล้วคุณก็ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของตัวเองสักเท่าไหร่ ที่ผ่านมาล่ะเขามองคุณแบบนี้ไหม ที่ผ่านมาล่ะ ที่ผ่านมาเขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะจริงๆ เขามองว่าคุณมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะ เขามองว่าที่ผ่านมาเขามองว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีเงิน อาจจะเป็นลักษณะของความรับผิดชอบของคุณเยอะ เยอะมาก อาจจะมองว่าคุณอาจจะต้องการ การ support ต้องการการดูแล แต่สุดท้ายที่ผ่านมา เขามองคุณแล้วเขาเห็นความชัดเจนในตัวคุณมากยิ่งขึ้น ความชัดเจนในตัวคุณคืออะไร อาจจะมองว่าเขาอ่านคุณไม่ออกช่วงแรกๆ เขาอาจจะมองว่า เขาคิดว่าคุณเข้าหา เขาคิดว่าคุณชอบเขาเพราะอะไร เขาคิดว่าคุณชอบเขาเพราะอะไร เพราะรักค่ะ เขารู้ว่าคุณรักเขา คุณอยากได้ความมั่นคงกับเขา เขารู้ว่าคุณรักเขาจริงๆ แล้วก็อยากได้อะไรที่มั่นคง ใช่ เขารู้ว่าคุณเข้าหาเขาเพราะความที่คุณรู้สึกรักเขา มันอาจจะเป็นความรักที่ดูมั่นคงดี เขามองคุณดีนะ เขาค่อนข้างมองคุณดีอยู่ที่ผ่านมา แต่เขาอาจจะลีลีลอลอหรืออยากศึกษา อยากศึกษา อยากดูไปนานๆ อยากดูไปนานๆก่อน นั่นแหละ แต่เขาอาจจะมองว่าคุณเองน่ะ ถ้าลองได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปกันได้ไหม เขาเรียกว่าสองคนนิสัยจะเข้ากันได้ไหม ไลฟ์สไตล์จะตรงกันไหม ความต้องการในใจของเขาคืออะไร ความต้องการในใจของเขา กับคุณเนี่ยคืออะไร The Sun ว่า การกลับมาคืนดี การปรับความเข้าใจ การเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจ อันนี้คือความต้องการในใจที่เขาอยากทำแหละ ในใจของเขาเขาคิดแบบเนี้ย อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่แหละ อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณค่อนข้างเสียใจ หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจณปัจจุบันก็ตามอ่ะ แต่มันเหมือนแบบ มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมล่ะ อารมณ์ของการมาเริ่มต้นกันใหม่ มันจะมีโอกาสไหมในเมื่อใจเราตรงกันน่ะในเมื่อเราชอบกันน่ะในเมื่อเรารักกันชอบกันน่ะ หนึ่งถ้วยสองถ้วยเลยนะ มันยังมีโอกาสไหมในใจของเขาคิดนะมันยังมีโอกาสไหมที่เราสามารถจะมอบใจให้แก่กันเราจะมาเริ่มต้นกันใหม่เขายังรู้สึกถึงคุณที่จริงใจที่มีความต้องการในใจที่ตรงกันเขารู้ว่าคุณรักเขาและเขาก็มีความรักคุณเช่นเดียวกันอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งไม่ต้องมองถึงประเด็นที่ผ่านมาค่ะว่าผ่านมาเด็กที่ผ่านมาหรือประเด็นมองประเด็นอะไรลองคุยลองเริ่มต้นกันใหม่ดูสักครั้งดีไหม ความในใจของเขาเขาคิดอย่างนั้นว่าอยากเริ่มต้น อาจจะถ้าถามว่าเขาชอบคุณไหมชอบมากๆเลยเหมือนกันอารมณ์ของความรู้สึกชอบ มากๆแต่ว่ามันอาจจะที่ผ่านมามันอาจจะมีเรื่องบาดหมางเรื่องผิดอกผิดใจกันและกันนั่นแหละมันอาจจะไม่ได้บอกถึงความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในใจของเขาเนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆการเริ่มต้นใหม่การปรับความเข้าใจมันพอจะได้ไหม มันยังมีโอกาสนั้นไหมในใจของเขาคิดนะ แต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะเฉยๆนิ่งๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรทำตัวเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนทำตัวเหมือนฉันก็ไม่ได้แคร์ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปแต่ในใจลึกๆก็ยังต้องการอยู่โอเคไหม นี่คือการส่องของเขา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โดยเป็น guideline โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ